หญิงลีเศร้าจัดงานศพให้คนสำคัญเสียชีวิตค่ะ สาวหญิงลีนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถรักในเรื่องของการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจเลยล่ะค่ะ โดยผลงานที่ทำให้เธอกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งนั่นก็คือบทเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรรวมถึงปล่อยเพลงสนุกๆมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันแบบเรื่อยๆกับล่าสุดนี้สาวหญิงลีร่ำไห้สูญเสียคุณป้าอันเป็นที่รักแจ้งขอยกเลิกภารกิจขอจัดงานแสดงความเสียใจกับการสูญเสียคุณป้าที่รักของนักร้องลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพลซึ่งทางด้านนักร้องสาวก็ได้โพสต์ภาพตนเองทางที่เสียน้ำตาขณะที่อยู่กับป้าพร้อมเขียนแคปชั่นว่าแจ้งเจ้าภาพงานต่างๆว่าขอยกเลิกไปก่อนขอให้ป้าเล็กไปสบายอย่าห่วงเลยพวกหนูลูกหลานดูแลป้ารักษากันมาสุดๆแล้ววันนี้มาทันป้าสิ้นใจหญิงลีขอยกเลิกภารกิจงานก่อนจัดงานให้ป้าที่บ้านเกิดให้ในช่วงสุดท้ายได้อยู่กับญาติอย่างอบอุ่นรักป้าเล็กขออโหสิกรรมแก่กันและกันนะคะแฮชแท็กป้าด้วยรักและอาลัย RIP จากไปกลับบ้านนะยายลำบากมานานมากไม่ต้องห่วงนะหนูไม่ทิ้งมันเด้อทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสาวหญิงลีด้วยค่ะ